เด็กซ่าเลสเตอร์ขอเสนอสรุปข่าวเลสเตอร์ประจำวันเริ่มต้นกันที่ ไลน์อัพเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของโซชาพร้อมเสริมทัพห้าแข้ง โอเล่กุนนาโซชาอดีตกุนซือของแมนยูอาจเตรียมกลับมาคุมทีมใน Premier League อีกครั้งอย่างน่าประหลาดใจ ตามรายงานจากเดอะซันเลสเตอร์ซิตี้ได้ติดต่อกับผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์เพื่อแต่งตั้งเขาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ หลังจากที่เอนโซมาเรสกาโบกมือลาเลสเตอร์ไปแล้วย้ายไปคุมเชลซีเพื่อลุยโปรแกรมบอลในฤดูกาลใหม่แทนที่มาริซิโอโปเชติโนทำให้บอร์ดบริหารของเลสเตอร์ต้องตามล่าผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาแทนที่โค้ชชาวอิตาลีเดอะฟ็อกซ์มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายกุนซืออาทิรุตฟานิเตนรอย คาร์ลอสคอบราวจากเวสต์บรอมวิชเดวิดมอยอดีตผู้จัดการทีมเวสต์แฮมเกรแฮมพอตเตอร์ที่ยังว่างงานและ ซัฟคูเปอร์อดีตผู้จัดการทีมนอตทิงแฮมฟอเรสต์ต่างก็มีชื่อเป็นตัวเต็งแต่โซชากลับกลายเป็นตัวเต็งที่น่าประหลาดใจและเดอะซันเข้าใจว่าอดีตผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีความสนใจที่จะเข้ามาคุมทัพจิ้งจอกสยามเช่นเดียวกันและเลสเตอร์อาจโดนตัดแต้ม และการเสริมทัพจะต้องทำภายใต้งบประมาณที่เข้มงวดแต่เลสเตอร์ซิตี้จะจัดทีมอย่างไรหากโซชาเข้ามาคุมบังเหียนและนี่คือไลน์อัพเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของโซชาพร้อมเสริมทัพห้าแข้งในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เริ่มที่ผู้รักษาประตูแมตต์เฮอร์แมนเซนคู่เซนเตอร์แบ็กวอลฟาสและยานิกเวสเตอร์การ์ดแบ็กซ้ายเจมส์จัสตินแบ็กขวาอารอนวานบิซากาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่กลางเจมส์แม็กอาร์ตี้แข้งดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้และจอร์แดนเจมส์แข้งดาวรุ่งเบอร์มิงแฮมซิตี้ปีกขวาโอมารีฟอร์สันแข้งดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีกซ้ายสเตฟี่มาวิดีดีกลางตัวรุกเจสซี่ลินการ์ดแข้งดังสโมสร เอฟ ซีโซลและหน้าตัวเป้าเจมี่วาร์ดี้ ข่าวต่อมาเลสเตอร์ซิตี้ประกาศปล่อยสามแข้งดัง เลสเตอร์ซิตี้สโมสรน้องใหม่หน้าเก่าแห่งศึก Premier League อังกฤษ ประกาศยืนยันเมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาว่ามาร์คอันไบรตัน เคเลชีอิฮินาโชและเดนิสปราดสามผู้เล่นในทีมชุดใหญ่จะเก็บข้าวของอำลาถิ่น King Power Stadium เมื่อหมดสัญญากับทีมสิ้นเดือนนี้ อันไบรตันวัย สามสิบสี่ ปีซึ่งขึ้นแท่นเป็นแข้งระดับตำนานของสโมสรเรียบร้อยจากการที่อยู่รับใช้เลสเตอร์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ มีสถิติลงเล่น สามร้อยสิบสาม นัดทำได้ สิบเก้า ประตูและถือเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดคว้าแชมป์ Premier League ฤดูกาล สองพันสิบห้า สิบหก เอฟ เอ คัพฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด คอมมิวนิตี้ชิลด์ สองพันยี่สิบเอ็ด และล่าสุดแชมเปี้ยนชิพฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ส่วนอิเฮียนาโชวัย ยี่สิบเจ็ด ปีอำลาถิ่น King Power Stadium หลังจากที่อยู่ค้าแข้งกับทัพจิ้งจอกสยามเป็นเวลา เจ็ด ฤดูกาล โดยมีสถิติลงเล่น สองร้อยสามสิบสอง นัดทำได้ หกสิบเอ็ด ประตูซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นประตูชัยที่ทำใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้นสังกัดเก่าในเกมคอมมิวนิตี้ชิลด์เมื่อ สาม ปีที่แล้ว ขณะที่ปราดวัย สามสิบ ปีลงเล่นให้เลสเตอร์ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ด นัดทำได้ ห้า ประตูนับตั้งแต่ย้ายมาจากซามโดเรียเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า สำหรับในรายของวินเฟรด เอนดิดี้กองกลางตัวรับชาวไนจีเรียที่กำลังจะหมดสัญญากับเลสเตอร์สิ้นเดือนนี้กำลังอยู่ในช่วงเจรจาเรื่องอนาคตกับสโมสร ข่าวต่อมามาร์คอันไบรตันจากไปอย่างตำนาน มาร์คอันไบรตันประกาศอำลาจิ้งจอกสยามหลังค้าแข้งกับทีมมาเป็นเวลา สิบ ปี โดยปีกวัย สามสิบสี่ ปีปิดฉากอาชีพนักเตะกับทีมจิ้งจอกสยามอย่างสวยงาม หลังพาทีมคว้าแชมป์สกายเบตแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลล่าสุด อันไบรตันประสบความสำเร็จกับทีมอย่างสวยงาม โดยอยู่ในทีมชุดคว้าแชมป์ Premier League แชมป์ เอฟ เอ คัพทำสถิติเป็นนักเตะเลสเตอร์ซิตี้คนแรกที่ทำประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และล่าสุดมีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพฤดูกาลล่าสุด เขาลงเล่นให้กับสโมสร รวม สามร้อยสิบสาม นัดทำสถิติเป็นนักเตะที่ลงเล่นให้กับสโมสรมากที่สุดตลอดกาลในอันดับที่ ยี่สิบเก้า อันไบรตันย้ายจากแอสตันวิลล่ามาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของไนเจลเพียร์สัน เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นฤดูกาลที่เลสเตอร์เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นใน Premier League เป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปี และเขามีส่วนสำคัญในการพาทีมหนีตกชั้นได้อย่างปาฏิหาริย์ก่อนที่อีกหนึ่งฤดูกาลถัดมา อดีตปีกตัวเก่งจากแอสตันวิลล่าจะเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมจิ้งจอกสยามคว้าแชมป์ Premier League ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร เจ้าของฉายาชากี้ลงเล่นให้กับเลสเตอร์ครบทุกเกมในฤดูกาล สองพันสิบห้า สิบหก โดยลูกทีมของคลาวดิโอ รานิเอรีหักปากกาเซียนทั้งโลกเอาชนะอุปสรรคมากมาย จนก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ Premier League ได้สำเร็จและมีคะแนนนำห่างอันดับ สองถึงสิบ แต้ม นอกจากอันไบรตันจะมีทักษะในการเปิดบอลได้อย่างแม่นยำแล้วความมุ่งมั่นในการเล่นของอันไบรตัน ยังสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลจิ้งจอกสยามได้อย่างรวดเร็วตลอดหนึ่งทศวรรษที่เขาค้าแข้งในถิ่นอีสต์มิดแลนด์ปีกตัวเก่งที่เกิดในแทมเวิร์ธผู้นี้ยังเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เป็นขวัญใจของแฟนบอลและได้รับการเคารพมากที่สุดในทีม ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปเท่าไรผู้จัดการทีมคนแล้ว คนเล่าก็มองเห็นความสำคัญของอันไบรตัน และนั่นทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นหลักในแผนการทำทีมของเลสเตอร์ซิตี้มาโดยตลอด หลังจากประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อในการคว้าแชมป์ Premier League นักเตะหมายเลข สิบเอ็ด ยังเป็นผู้ทำประตูแรกให้กับสโมสรในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในเกมบุกไปชนะคลับบรูซ สามต่อศูนย์ ที่เบลเยียม และนอกจากนี้ประตูของอันไบรตันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ยังทำให้ลูกทีมของแคร็กเชคสเปียร์เอาชนะเซบีย่าและผ่านเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล สองพันสิบหก สิบเจ็ด สี่ปีต่อมาภายใต้การคุมทีมของเบรนแดน โรเจอร์ส เขายังคงเป็นสมาชิกคนสำคัญของทีม เมื่ออันไบรตันถูกส่งลงสนามแทนที่จอห์นนี่อีแวน ที่ได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ต้นเกมในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพที่สนามเวมบลีย์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่ลูกยิงสุดสวยของยูริติเลอมอง จะทำให้เลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครองได้เป็นครั้งแรก สาม เดือนต่อมาอันไบรตันกลับมาลงสนามให้กับเลสเตอร์ที่เวมบลีย์ คราวนี้เป็นศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่เลสเตอร์เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ฟุตบอลการกุศลเป็นคอครั้งที่สองในประวัติศาสตร์สโมสร แม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาจะอยู่ในช่วงปลายอาชีพค้าแข้งของอันไบรตันแล้ว แต่เอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีม ยังคงเห็นคุณค่าของอันไบรตัน โดยผลักดันให้ปีกตัวเก่งผู้นี้เป็นหนึ่งในกลุ่มนักเตะซีเนียร์ของทีมคอย ใช้ประสบการณ์ผลักดันเพื่อนร่วมทีม และพาทีมเลื่อนชั้นกลับสู่ Premier League ได้สำเร็จ มาร์คอันไบรตันปิดฉากเส้นทางค้าแข้งกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพในถิ่นฟิลเบิร์ตเวย์และพาเลสเตอร์กลับสู่ Premier League ได้ในฤดูกาลเดียว สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ขอขอบคุณมาร์คอันไบรตันในความทุ่มเทที่มีให้กับสโมสรมาโดยตลอดและขออวยพรให้โชคดีและประสบความสำเร็จกับทุกๆสิ่งในอนาคต ข่าวสุดท้ายโอไบรอันหอมหลายทีม Premier League รุมตอม เจคโอไบรอันกองหลังโอลิมปิกลียงกำลังเป็นที่หมายตาของบรรดาสโมสรในเวที Premier League แนวรับวัย ยี่สิบสาม ปีตัดสินใจย้ายออกจากคริสตัลพาเลสไปเล่นให้โอลิมปิกลียงเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา และกลายเป็นกำลังสำคัญของสโมสร ลงสนาม สามสิบสอง เกมจากทุกรายการทำได้ ห้า ประตูกับ สอง แอสซิสต์ ผลงานดังกล่าวทำให้เอฟเวอร์ตันสนใจตั้งแต่ตลาดซื้อขายช่วงหน้าหนาว แต่การเจรจาไม่เป็นผล ทว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีรายงานว่าสโมสร จาก Premier League กำลังจับตามองแนวรับทีมชาติไอร์แลนด์แบบใกล้ชิด ตามรายงานจากเลกิประบุหลายสโมสร จาก Premier League ให้ความสนใจโอไบรอันอย่างมาก โดยส่วนใหญ่ประทับใจการเล่นของนักเตะที่สร้างผลงานสุดยอดในซีซั่นที่แล้ว ด้วยสัญญาที่มีจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด ทำให้ลียง ยังได้เปรียบในการเจรจาแม้ทาง โอ แอล ไม่อยากขายนักเตะแต่ด้วยกฎการเงินของลีกที่กำลังบีบรัดสโมสรทำให้ทีมดังลีกเอิงพร้อมพิจารณาหากได้ราคาเหมาะสมหรือเป็นจำนวนที่มากพอ ฝั่งนักเตะมีความสุขกับการลงสนามให้ลียงเช่นกันแต่สื่อฝรั่งเศสเชื่อว่าโอไบรอันไม่ปิดโอกาสย้ายกลับไปอังกฤษ หากมีแผนงานน่าสนใจเข้ามา นี่คือสรุปข่าวเลสเตอร์ประจำวันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ